สำหรับช่วงรอบด้านบ้านเราแอร์ราชบุรีในวันนี้ค่ะ พาคุณผู้ชมไปกันที่ศูนย์ธรรมชาติบำบัดโรงพยาบาลโพธาราม เพื่อสัมมนาและส่งเสริมคุณภาพชีวิตการทำงาน สร้างวัฒนธรรม องค์กรมุ่งสู่องค์กรแห่งความสุข เพื่อสุขภาวะองค์กรที่ดี และกิจกรรมเพื่อสังคม ประจำปีงบประมาณพศ 2568 ที่อำเภอโพธาราม
ที่ศูนย์ธรรมชาติบำบัดโรงพยาบาลโพธารามอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี นายประไทยสิงห์คำผู้อำนวยการสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมือง แขวงอนุสาวรีย์เขตบางเขนกรุงเทพมหานคร เป็นประธานเปิดการสัมมนาส่งเสริมคุณภาพชีวิตการทำงาน สร้างวัฒนธรรมองค์กร มุ่งสู่องค์กรแห่งความสุข เพื่อสุขภาวะองค์กรที่ดีและกิจกรรมเพื่อสังคมประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 โดยมีนายณัฐวุฒิแดงสวัสดิ์นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ โดยทางสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองได้ขอความอนุเคราะห์เข้าศึกษาดูงานและได้เชิญบุคลากรมาเป็นวิทยากร1คนได้แก่นางสาววทัญญาทันชนกพงศ์นักเทคนิคการแพทย์ชำนาญการพิเศษโรงพยาบาลโพธารามจังหวัดราชบุรีมาให้การบรรยายเรื่องการแพทย์พอเพียงและกิจกรรมจิตอาสาปลูกผักสวนครัวเพื่อผู้ป่วยในโรงพยาบาลและมีการแบ่งกลุ่มเป็น2กลุ่มในการปลูกหญ้าแฝกในแปลงที่กำหนดไว้พร้อมกับมีการทำน้ำยาอเนกประสงค์ในการล้างจานล้างรถเมื่อผสมเสร็จแล้วจะให้ทางคณะได้กรอกน้ำยาอเนกประสงค์ใส่ขวดกลับไปทำที่บ้านได้เลย ด้วยสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองกรมควบคุมโรคกำหนดจัดสัมมนาเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตการทำงานสร้างวัฒนธรรมองค์กรมุ่งสู่องค์กรแห่งความสุขและสุขภาวะองค์กรที่ดีและกิจกรรมเพื่อสังคมเพื่อพัฒนาคุณภาพระบบบริหารจัดการภาครัฐและบุคลากรให้มีศักยภาพในการปฏิบัติงานเป็นคนดีมีคุณค่าและสร้างให้เกิดผลิตภัณฑ์ด้านการป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนตามเป้าหมายประชาชนสุขภาพดีเจ้าหน้าที่มีความสุขระบบสุขภาพยั่งยืนก่อนที่จะเดินทางไปศึกษาดูงานต่อที่โครงการศึกษาวิธีฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลเขาชะงุ้มอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี เป็นกิจกรรมย่อยเพื่อศึกษาดูงานโดยแบ่งกลุ่มย่อยเป็น2กลุ่มโดยมีวิทยากรได้แก่นางสาวนันทพรกอบธัญกิจนักวิชาการเกษตรชำนาญการและนายวรานันท์อินทรมุนีเจ้าหน้าที่ระบบงานคอมพิวเตอร์ก่อนจะเดินทางไปทำกิจกรรมต่อกันที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี ทางด้านนางนิติรัตน์ ภูลสวัสดิ์รองผู้อำนวยการสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองกรมควบคุมโรคได้กล่าวว่าวันนี้ทางสถาบันควบคุมโรคเขตเมืองหรือว่าสปคม.กรมควบคุมโรคได้นำเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนประมาณ 130 คนมาทำประโยชน์ให้กับสังคมโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการทำงานเป็นทีมและมีจิตอาสาและเป็นการสร้างความผูกพันในองค์กรและเป็นการพัฒนาศักยภาพในองค์กรภายในโดยในวันนี้ก็มาทำ CSR มีกิจกรรมปลูกต้นไม้และกิจกรรมทำน้ำยาล้างจานโดยจะนำความรู้ที่ได้ไปใช้ประโยชน์ในที่ทำงานและของส่วนตัวเองและที่บ้านของตัวเองและการเดินทางมาในครั้งนี้ก็ถือเป็นสิ่งที่ดีมากเพราะที่ทำงานตั้งอยู่ในกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นพื้นที่ป่าคอนกรีตซึ่งการมาในครั้งนี้ได้มีโอกาสมาเจอธรรมชาติก็ตรงกับวัตถุประสงค์ที่เราจะนำเจ้าหน้าที่มาในครั้งนี้จะได้เรียนรู้ธรรมชาติและอยู่กับธรรมชาติและได้ประโยชน์จากธรรมชาติอีกด้วย
วันนี้ทางสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมือง หรือชื่อว่าสปคมนะคะกรมควบคุมโรคก็ได้นำเจ้าหน้าที่ ทั้งทุกภาคส่วนของเรานะคะประมาณ 130 ท่านนะคะ ก็มาทำประโยชน์ให้กับสังคมนะคะ ก็วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อการทำงานเป็นทีมนะคะ แล้วก็มีจิตอาสานะคะ แล้วก็เป็นการสร้างความผูกพันในองค์กรนะคะ เป็นการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรภายในนะคะ วันนี้เราก็มาทำ CSR นะคะ มีกิจกรรมปลูกต้นไม้นะคะ แล้วก็มีกิจกรรมทำน้ำยาล้างจานนะคะ ก็จะได้นำความรู้ที่ได้นี้นะคะ ไปใช้ประโยชน์ทั้งในที่ทำงานของตัวเอง แล้วก็ในสังคม แล้วก็ใน ที่บ้านของตัวเองด้วยนะคะ
อยากให้ฝากอะไรถึงการเดินทางมาวันนี้หน่อยครับ
การเดินทางมาครั้งนี้นะคะก็ อยากจะบอกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะ เพราะว่าที่ทำงานของเราตั้งอยู่ในกรุงเทพมหานคร เป็นพื้นที่ที่ป่าคอนกรีตนะคะ การมาครั้งนี้เราได้มีโอกาสมาเจอธรรมชาตินะคะ ยิ่งมาที่ศูนย์ธรรมชาติบำบัดนี้เป็นสิ่งที่ตรงกับวัตถุประสงค์ที่เรานำเจ้าหน้าที่มาครั้งนี้นะคะ จะได้เรียนรู้ธรรมชาติอยู่กับธรรมชาตินะคะ แล้วก็ได้ประโยชน์จากธรรมชาตินะคะ
แล้วสิ่งที่คาดหวังว่า เจ้าหน้าที่จะได้รับประโยชน์บ้างครับ
คาดหวังว่า เราจะเกิดความรักความสามัคคีนะคะ และที่สำคัญคือวันนี้เราได้องค์ความรู้เกี่ยวกับ สมุนไพรต่างๆ หรือว่าการแพทย์แผนโบราณนะคะ ที่ทำให้การอยู่การใช้ชีวิตของเราเนี่ยมีคุณภาพนะคะ ทำให้ลดโรคและภัยสุขภาพได้นะคะ ถ้าเรากินดีอยู่ดีแล้วก็รู้จักว่าการกินที่มีคุณภาพเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่ามันส่งผลกับสุขภาพของเราค่ะ
สุดท้ายครับอยากให้ฝากเตือนอะไรเกี่ยวกับ เรื่องด้านสุขภาพบ้างครับ
ก็อยากให้ทุกคนเห็นความสำคัญนะคะ แล้วก็ให้มีความตระหนักนะคะ บางทีมีความรู้แต่ไม่ทำเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องลงมือทำเพื่อการดูแลสุขภาพของตัวเอง เพื่อที่จะมีพลังในการดูแลสุขภาพของประชาชนต่อไปค่ะ
เในส่วนของนางสุริพรตันติอำนวย อดีตหัวหน้างานการแพทย์โรงพยาบาลโพธารามได้กล่าวว่า กิจกรรมในวันนี้ที่ศูนย์ธรรมชาติบำบัดได้มีโอกาสมาช่วยเตรียมพื้นที่ ซึ่งเดิมทีที่แห่งนี้เป็นการอบรมเป็นประจำ แต่ในช่วงโควิด -19 ก็ไม่เคยมาสอนอีกเลย จึงได้มาเตรียมตัวโดยในวงดงไผ่ โดยมีพี่ๆจิตอาสาข้าราชการที่เกษียณอายุ เป็นพยาบาลเป็นเจ้าหน้าที่ และได้มีโอกาสเป็นผู้ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการแพทย์แผนไทย และการดูแลตัวเอง ก่อนที่จะไปปฏิบัติตัวในการกินการนอนคลายความเครียด หรือการดูแลตัวเองขั้นพื้นฐาน ในการทานยารับสมุนไพรต่างๆ เพื่อให้ผู้ที่รับการอบรมมีความรู้และรู้สึกประทับใจ โดยในครั้งนี้ทุกคนตั้งใจฟังดีมาก และนอกจากนั้นยังมีอีกกลุ่ม 3 กิจกรรม ก็คือการทำน้ำยาอเนกประสงค์เอาไว้สำหรับซักผ้า ล้างจาน ล้างรถ หรือล้างห้องน้ำ อีกกลุ่มก็จะเป็นการปลูกไผ่ การปลูกแฝก เพื่อช่วยบำรุงดิน และให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรและการปลูก ดูทุกคนมีความกระตือรือร้นและยินดีเป็นอย่างมากที่ได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้
ค่ะก็สวัสดีค่ะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ ที่ศูนย์ธรรมชาติบำบัดก็ได้มีโอกาสมาช่วย เรื่อง ช่วงเตรียมพื้นที่นะคะ คือเดิมเนี่ยตรงนี้เราจะมีการ อบรมกันเป็นประจำอยู่ที่นี่แต่ช่วงโควิดก็คือไม่ได้สอนเลยค่ะ ก็ได้มีการมาเตรียมดงไผ่นะคะ ก็ด้วยพี่ๆจิตอาสา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าราชการที่เกษียณอายุแล้วค่ะ เป็นพยาบาลเป็นเจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็ตัวเองเนี่ยได้มีโอกาสเป็นผู้ที่มาให้ความรู้ เกี่ยวกับเรื่องการแพทย์แผนไทยในการดูแลตัวเองค่ะ ก็จะเป็นการปฏิบัติตัวการกินการนอนความเครียด <coughs> หรือว่า <coughs> การดูแลตัวเองง่ายๆ การรับประทานยาสมุนไพรต่างๆอะค่ะเพื่อให้ผู้เข้าอบรมเนี่ยได้มีความรู้ค่ะ ก็รู้สึกประทับใจเพราะว่าครั้งนี้ดูเหมือนทุกคนน่ะคือตั้งใจฟังดี นอกจากนั้นเราก็ยังมีกลุ่มอีก 3 กิจกรรมก็คือการทำน้ำยาเนกประสงค์นะคะ เอาไว้สำหรับซักผ้าล้างจานล้างรถหรือว่าล้างห้องน้ำอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นการปลูกไผ่แล้วก็การปลูกแฝกเพื่อช่วยบำรุงดินนะคะ ก็เราก็ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรแล้วก็การปลูกค่ะ ก็ทุกคนดูมีความกระตือรือร้นนะคะ ก็ยินดีเป็นอย่างมากเลยค่ะ ที่ได้ร่วม กิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ซึ่งการศึกษาดูงานและสัมมนาส่งเสริมคุณภาพชีวิตในการทำงาน สร้างวัฒนธรรมองค์กรมุ่งสู่องค์กรแห่งความสุข เพื่อสุขภาวะองค์กรที่ดีและกิจกรรมเพื่อสังคม ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 ในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์หลักๆ ก็เพื่อส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิต และการจัดการเรียนการสอนของผู้รับการศึกษาดูงาน เพื่อเสริมสร้างสุขภาพที่ดีของผู้ที่ได้รับการอบรม ทั้งด้านร่างกายและจิตใจ เพื่อเสริมสร้างทักษะการประกอบอาชีพและรายได้ เพื่อสร้างหลักสูตรการส่งเสริมสุขภาพ ซึ่งรูปแบบการอบรมเป็นการฝึกปฏิบัติและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในศาสตร์ด้านต่างๆ จากบุคลากรทั้งภายในและภายนอก ในการช่วยกันเสริมสร้างสุขภาวะชุมชน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีทักษะอาชีพเสริมติดตัว สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน หรือเป็นอาชีพเสริมได้ต่อไปในอนาคต วัฒนัยวิภาสกนก ทีมข่าว RCTV รายงาน